เฮ้ยเฟิร์ส พวกมาตัดผมว่ะ
เตรียมอุปกรณ์กัน เชิญ พร้อม
บ้าขอขอเข้าห้องน้ำหน่อย
อ๋อ ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาข้างหลังเลย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเสร็จเดี๋ยวตัดผมกันเนาะโอเค อ่ามาแล้วมีมีทรงมายังทรงทรงอะไรอ่ะนี่ทรงนี้ skin fade เข้าเหมือนกันนะ
ผมมาเข้าห้องน้ำเฉยๆ ครับไม่ไม่ได้มาตัดผม โอเคขอบคุณ
กูจะใส่ทำไมวะ เสียเวลากูด้วย
เอ้ย ไหนๆก็มาแล้วขอตัดผมหน่อย
สุดท้ายก็ไม่พ้นมือกู
เอ้ยแป๊บแป๊บนึงลืมให้อาหารหมา ไม่ตัดละ โอ้ย โอ้ยเปลี่ยนใจละตัดก็ได้มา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  อุ้ย มดกัดตัดตัด
ตัดใช่ไหม
ตัด มดกัด มดเยอะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถือด้วยกายและวาจาใจ อยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปตัดทรงที่เรียกว่า taper fade ครับ ผมของนายแบบก็จะเป็นผมหยิกเลยนะครับ ไม่มีหยักศกไม่มีอะไรล้วนนะครับ คือหยิกล้วนเลยนะครับ อันนี้วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราต้องสางผมออกก่อนนะครับผมสางผมในที่นี้คือต้องหาหวีที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ใช้หวีซี่ที่มันห่างก่อนแล้วค่อยใช้หวีซี่ที่มันแคบลงนะครับ งั้นมันจะดึงไม่ขึ้น เพื่อให้ผมมันคลายตัว เพราะผมมันกอดกันอยู่ในกอดกันอยู่เยอะนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะไปใช้ซิลด้าอากุชินะครับในการตั้งว่าเราจะต้องการที่จะ taper fade มันขึ้นไป แล้วก็ไล่ระดับตรงนี้ขึ้นไปนะครับผม ด้านหลังเราก็จะใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับ ในการที่จะอยู่ที่ประมาณใต้ใบหูนิดหนึ่งนะครับผมในการที่จะให้มัน fade เงาขึ้นไปให้มันสวยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้เป็น Silda Waki Mark ทู นะครับผม มีรอบมอเตอร์อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย รอบ ซึ่งค่อนข้างแรงครับ ใบมีดก็ค่อนข้างคมมากๆอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะตั้งในการที่จะใช้เปิดฟันแบบนี้ แล้วก็ตั้งมันขึ้นนะครับผม ความห่างก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้ว แต่ด้านหลังผมใช้สูงกว่าประมาณ เอ่อ สองหุ่นหรือหนึ่งหุ่นนั่นเองนะครับผม จะ จะสูงกว่านิดนึงของด้านข้างนะครับ ในการที่จะมีช่วงห่างให้มันออกมาค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็พอดีในรูปแบบของมันเองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ในการที่จะเปิดฟันเหมือนเดิมเลย แล้วก็ถางขึ้นอีกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ในการที่จะมีระยะในการช่วงไล่ไล่เงามันขึ้นไปนะครับ taper fade เนี่ยจะอยู่ที่ตรงช่วงจรกับด้านหลังนะครับ จะยังมีรอบหูตรงนี้เอาไว้เพื่อให้เห็นขอบที่มันชัดเจนตรงอย่างนี้เราจะเรียกว่า taper fade นะครับ ถ้าเป็นเอ่อ low fade มันตรงช่วงจรอ่ะมันจะไล่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราผมจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งว่าความแตกต่างของระหว่างอันนี้จะเป็นยังไง แต่ว่าทุกอย่างก็คือถ้าสำหรับคนไทยก็คือขาวนวลเกินนะครับ อย่าไปซีเรียสกันเรียกชื่อทรงมากนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปหลายๆคลิป ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะใช้เป็นเบอร์สองในการที่จะควบคุมฐานของทรงหรือทรงที่จะให้มันกรอบที่มันชัดเจนขึ้นนะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อของด้านบนและด้านล่าง เพราะด้านบนเราจะทำให้ผมจะไม่ได้ตัดของน้องเยอะออกเกินนะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าให้มันเป็นแอฟโฟฟูๆอยู่ด้านบนไว้จะดีกว่านะครับ เพื่อเลี้ยงไว้เพื่อให้เป็นทรงที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม เราก็จะมาสร้างกรอบทรงในรูปแบบนี้กันนะครับ พอหลังจากตั้งกรอบทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้วิธีการทำให้มันนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะใช้แบตเตอรี่เปล่าๆอย่างนี้นะครับ เป็นของซิลด้าตัวนี้ในการที่จะปิดฟันมันไปเลย แล้วก็ค่อยๆทำให้มันนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆ ผมจะใช้ปรับฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเพื่อให้มันตรงกับความยาวของช่วงตอนนั้นนะครับผม ถ้ามันไม่ตรงกันเราก็ปรับแค่นั้นเองครับผม หลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า ในการไล่ระดับเหมือนกันนะครับ เชื่อมระหว่างเบอร์หนึ่งกับแบตเตอรี่เปล่านั่นเองนะครับ ทำแบบนี้รอบหัวไปเรื่อยๆนะครับผม จะสังเกตดูง่ายๆเอาในคลิปวิดีโอดีกว่า เพราะบางทีผมพูดอาจจะยังไม่เข้าใจแบบเคลียร์นะครับผม ทีนี้ด้านหลังเราก็ใช้เทคนิคเดียวกับด้านข้างเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนี้รอบๆหัวก็จะใช้แบบเดียวกันเลยนะครับผมในการที่จะไล่ระดับให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ไม่เคยเห็นหน้าเลยชื่ออะไรนะ
มุฟฟฟอันนี้ช่วยช่วยช่วยมาบินยสัต
กูทำอะไรผิดไปบ่าวะ เอาใหม่ดิ
อุมุฟฟฟอันนี้ช่วยช่วยช่วยมาบินยสัต
What is your name?
อุมุฟฟฟอันนี้ช่วยช่วยช่วยมาบินยสัต
What is your name? หลังจากเสร็จขั้นตอนเมื่อกี้เราก็จะมาใช้กรรไกรฟันในการที่จะทำให้ มันเข้าทรงและเอาตรงส่วนที่ฟูเกินไปออกนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการไล่ให้มันแบบกลมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ระหว่างการที่เราซอยไปเนี่ยเราต้องพยายามคลายผมเขาด้วยนะครับคลายผมที่มันแนบอยู่กับหนังศีรษะหรือว่าผมที่มันกอดกันเยอะเกินเพราะผมหยิกมันจะกอดกันเยอะมากๆนะครับถ้าใครเคยได้ตัดดูแบบ เราต้องใช้วิธีการเอาหวีเนี่ยคอยสางผมอยู่ตลอดเวลานะครับผม หลังจากนั้นเราก็วนกลับไปที่อากุชินะครับผมในการที่จะ เอ่อทำกรอบทรงข้างหน้าเนี่ยตั้งกรอบทรงขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีขึ้นมีลงของกรอบทรงในช่วงไหล่ผมของเขานะครับ ผมแบบนี้จะกันออกมาได้ค่อนข้างสวยเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมเขาค่อนข้างที่จะขึ้นแล้วถี่เยอะนั่นเองนะครับผม
พี่ตัดมานานยังอะ
ตัดผมมาเหรอ
ใช่ใช่ตัดมานานยัง
ยี่สิบนาทีได้ที่ตัดให้เราเนี่ย แป๊บเดียว
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
ขั้นต่อไปผมก็จะใช้เป็นหวีโค้งแบบนี้นะครับ มันก็กำลังจะฮิต มันก็กำลังฮิตอยู่ ไม่ใช่กำลังจะฮิต ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันจะโค้ง ผมก็เลยคิดว่ามันจะทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะกลมพอดีมากกว่านะครับ ผมก็เอามาลองใช้ดูก็เออ ก็ท่าเว้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ต้องไปเลงอะไรให้มันเยอะนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปรอบหัวมันเช่นเคยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะไปใช้ airbrush นะครับ ในการที่จะมาสร้างกรอบทรงให้มันของเขาอ่ะ ให้มันชัดขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ชมคลิป airbrush นะครับ สามารถกลับไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับ ที่ผมเคยทำไว้มันค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับ เป็นเทคนิคของต่างประเทศและเพิ่งนำเอาเข้ามาใช้ในไทยกัน หลังจากที่นอนกันแบบเนี้ยมันจะรู้สึกให้ความคมที่มันเยอะมากกว่านั่นเองนะครับ ขั้นตอนของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ
Okay, I've been Working like three jobs, probably why I never see y'all. Probably why I never have time for the fake friends I won't be y'all. Oh God, I've been running now. Up early when the sun is out. Not selling out my own soul, but those real ones, they coming out. Oh look who's reaching out. Old friends wanna feature now. They don't work, so they need it free. Ooh, you reaching out from the west side of that old town, but there's no show. Till I go down to the open mic, show love to the real ones that know now. Some of y'all don't know now. In a couple months, you gon' find out. Been blowing up from the underground, and they stepping on a landmine now. And they know it's my time now. Coming up, I'm on a climb now. Everybody claim they been ballin', but it's looking like they took a time out. Okay, I'm working on a Wednesday, then up again the next day. So and so is poppin', man. I skip him like he leg day. Kick it like I'm Pele. I never care what they say. Put myself on Spotify, so every day my payday. That's right, I'm coming back like O J, like a running back in his old days. Still rocking those O Js. My paycheck's got a little bigger, but that don't change me or make me richer. Money come and the money go, but my God's here and he's staying with you. Blowing up off the internet. All these haters need to introspect, cause they been hating while the rest love him. And I start to go and die they intellect, cause I've been a threat since day one. No money or bank funds since y'all been saying you can do it better, but none of y'all ever made one. That real
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับถ้ามันจะสมบูรณ์แบบไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กดไลค์หรือกด subscribe ให้ผม ถ้าหากใครดูอยู่ใน Facebook นะครับ อย่าลืมกดแชร์ อยากดูคลิปวิดีโอแนวไหนอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับผมใครที่อยากจะรับชมผลงานน้องเขานะครับ ก็ไปดูที่
อ่ามี Facebook ครับ ชื่อดารินตันพรหมพินิจครับ แล้วก็ ไอ จี ก็เป็น M O underscore R I C H แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สี่ครับผม พี่อะไร ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับ
ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ